ผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin เมิน Elon Musk สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ครับ 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจาก South Australia ครับผม ต้อนรับทุกคนที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ ผ่านทาง Cryptotalk นะฮะ แล้วก็ต้อนรับน้องใหม่ทุกคนด้วยนะ ที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะครับผม วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับ Elon Musk ครับผมกับ Dogecoin ฮะ เหรียญคู่บุญของเขานั่นเองนะครับ ผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin ครับบอกว่าการคุยกับ Elon Musk นั้นเสียเวลา ว้าว พูดขนาดนี้เลยนะฮะ ในการให้สัมภาษณ์กับ Business Insider ครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับ นายแจ็คสัน พาลเมอร์ครับผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin ครับ กล่าวว่าการพูดถึงนาย Elon Musk CEO ของ Tesla นั้นไร้ค่าครับผม นายพาลเมอร์ครับบอกว่ามหาเศรษฐีพันล้านอย่างนาย Elon Musk เนี่ยกำลังใช้ประโยชน์จากชุมชน cryptocurrency ครับเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองครับ ในปลายเดือนพฤษภาคมครับนาย Elon Musk ครับได้ทะเลาะกับพาลเมอร์ครับบน Twitter แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนายพาลเมอร์ก็ถูกโจมตีจากแฟนๆของ Elon Musk ครับอย่างต่อเนื่องครับ ก็ผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin ครับได้บรรยายถึงเหตุการณ์การทะเลาะกันนะฮะของเขากับนักธุรกิจที่เกิดขึ้น แล้วก็บอกว่าเป็นอะไรที่ไร้สาระมากๆครับ แจ็คสันพาลเมอร์ครับยังแซะ Elon Musk กลับอีกว่า Elon Musk เนี่ยกำลังสร้างกองทัพที่อวยตัวเองครับ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเหรียญ Dogecoin เริ่มโด่งดังในปี 2021 ครับเมื่อ Elon Musk เนี่ยได้ทวีตถึงเหรียญมีมนี้บ่อยครั้งครับผม แม้ว่าพาลเมอร์ครับจะออกจากโลกคริปโตมาตั้งแต่ปี 2015 แล้วนะฮะแต่ว่าเหมือนเวลาเหรียญนี้ก็ยัง คงคอยตามหลอกหลอนเขาอยู่นะครับแม้ว่าเขาพยายามจะเอาตัวเองออกจาก โซเชียลมีเดียต่างๆก็ตามนะครับจากการทวีตถึง Dogecoin บ่อยๆของ Elon Musk ครับทำให้ ตอนนี้เนี่ยเขาถูกฟ้องร้องว่าออกมาปั่นราคา Dogecoin ครับเพื่อหาเงินเข้าตัวเองแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินกว่า 9 ล้านบาทครับซึ่งมันก็ไม่เยอะนะ 9 ล้านบาทนะครับเป็นเรื่องตลกดีเหมือนกันนะที่ผู้ร่วมก่อตั้งเหรียญที่ Elon Musk อวยเนี่ยมาทะเลาะกันเองอย่างนี้แบบนี้นะฮะแต่ก็อย่างว่าบางทีอาจจะเป็นแค่การปั่นข่าวเล่นๆปั่นกระแสเล่นๆฮะเพื่อให้ Dogecoin ยังคงอยู่ในกระแสนะครับยังไงก็ ติดตามดูฟังหูไว้หูกันแล้วกันนะฮะแต่ว่าใครถือ Dogecoin ไว้ อย่าไปอะไรกันมันมากครับมีไว้ดีกว่าไม่มีก็แล้วกันนะครับหวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์คุณนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ใครอยาก support อย่างเป็นทางการก็กดปุ่มจอยฮะสามารถเปย์แบบรายเดือนเป็น member ครับแบบแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan ก็ได้นะครับหรืออยากจะโอนเป็นเงินบาทก็ได้เลยที่ True Money Wallet แล้วก็ที่ KBank นะครับผม หากจะโอนเป็น USDT กับ BUSD แค่เลื่อนไปใต้คลิปนี้ครับ Copy Wallet Address แล้วก็โอนมาได้เลยนะครับคุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่องนี้ได้ฮะแค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งครับกด1ครั้งพอใครเคยกดแล้วจะกดซ้ำใครไม่เคยกดกดได้เลยนะครับวันนี้ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ